ให้ดูนี่วิวข้างนอกนะ แล้วก็บังบ้านหลังอื่นๆนะคะ ที่อยู่ด้านนอก แต่วันนี้มีกรุ๊ปเรามา กรุ๊ปเดียวค่ะ เพราะเป็นวันธรรมดา เราชอบเที่ยววันธรรมดาค่ะ อันนี้คือห้องโซนด้านในนะคะ ฮะคนนี้ออกสื่อได้นะ ไม่ต้องเอาหัวการ์ตูนแปะนะ เดี๋ยวเจ้าหนี้จะมาตามนะ เดี๋ยวโจทย์มาเยอะแยะไม่
สามารถ present ได้เต็มที่
รับรู้นะ
คุณต้องการรูปไหนแบบไหนมุมไหน
<laughs> อันนี้คือ นี่
อันนี้เป็นห้องโถงของเรานะคะ
นี่นะ
กว้างขวางอบอุ่นรับ ผู้คนเข้าพักได้
มีทีวีด้วยแล้วเดี๋ยวต่
เป็น 10 คนค่ะ
อกับคาราโอเกะร้องเพลงนี่
อันนี้แก้วไวน์เรานะคะ
แล้วก็นี่โต๊ะทานข้าวนี่โต๊ะทานข้าวโต๊ะ meeting โต๊ะทานข้าวเนาะแต่ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ปิดม่านไว้ก่อนค่ะ
อันนี้ยังเก็บไม่เสร็จเลยไม่น่าลืม
เดี๋ยว แดดร่มลมตกแล้วเราจะออกไปนั่งริมระเบียงกันนะคะ ติดทะเลสวยงามศรีราชา
หลังนู้นนะมันจะไม่มีตรงนี้
นู่นฝั่งนู้นเป็นสะพานยาวๆทอดไปเพื่อที่จะรับคนไข้นะคะ
จะไม่มีอันนี้แล้ว หลัง
ไม่ให้คนเดินนะ
หลังนี้เดินเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ
เขาจะให้ รับคนไข้ที่มาจากฝั่งเกาะทางนู้นนะคะ มาโรงพยาบาลที่ สมเด็จศรีราชานะคะนี่ค่ะ แล้วก็
ห้องน้ำลงไป
เข้าไปเลย เดี๋ยวพี่กบจะถ่ายข้างนอกให้ดูทีนึง
ไม่ต่างตรงกลาง
อันนั้นคือตึกของโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อมันห้องนอนอยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำตรงนู้น
นี่ค่ะ อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งนอนได้2คน แต่ถ้าจะมาอีกเพิ่มเป็นที่นอนเสริมนะคะ เอาเตียงชิดด้านในแล้วก็ ปูที่นอนเสริมได้เพิ่ม50 บาท เพราะคราวก่อนเรามากันหลายคนเราก็ เพิ่มที่นอนเสริมมานะคะ นอนด้วยกันได้เฟอร์นิเจอร์เหมือนกันค่ะ เป็นสีขาวสวย นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์วางของโต๊ะวางของด้านใน เวลาแยกห้องนอนกันมาหลายคนเพราะเดี๋ยวเราก็มีห้องนั่งเล่นซึ่งจะไปรวมกลุ่มทำกิจกรรม ห้องนี้ก็สามารถมองทะเลเห็นได้ด้วยนะ นี่ มองออกไปทะเลนะคะ ที่นี่ เป็นบ้านพักสมเด็จ บ้านพักตากอากาศสมเด็จนะคะศรีราชานะคะ
พี่ พี่จู
ซึ่งมีแค่5หลังเท่านั้นเอง แล้วนี่ค่ะ
มาแล้วค่ะ
ห้องนอน น่ารักเลย
ไม่ตกค่ะสบาย
สะอาดมาก ห้องน้ำเรือน เจริญโชคสวัสดิ์มี2ห้องนะคะ อันนี้คือห้องน้ำเล็กด้านนอกนะ ที่อยู่ติดกับครัวนะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องครัว แล้วก็อันนี้ห้องน้ำด้านนอกเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่เป็นลานที่พี่กบบอกว่าเป็นลานไอ้เป็น ลานซักล้างนะคะ เนี่ยก็จะมีห้องน้ำห้องครัวอย่างนี้ แล้วก็ห้องนอนห้องเล็กนะคะ ที่อยู่ติดกับห้องครัวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเข้าห้องด้านในใหญ่ห้องโถงนะคะ ว่านี่มีเตาแก๊สนะคะปรุงอาหารได้ ห้องครัวเรือนนี้ เล็กนิดหน่อยนะคะแต่ก็ทำ อาหารได้สะดวกสบายดีจะมีแก้วน้ำให้ค่ะแล้วก็มีพวกชามมีชามให้นะคะ ช้อนชามถ้วยมีไมโครเวฟแล้วก็ มีเนี่ยค่ะนี่ เขาเรียกว่า ถ้วยเข้าไมโครเวฟได้นะ ส่วนในนี้ก็จะเป็นพวกทำกับข้าวค่ะนี่ค่ะมีมีดมี เขาเรียกอะไรนะ ครกแล้วก็พวกหม้อไหกระทะทำกับข้าวได้เลยมีไมโครเวฟมีกาแฟให้ค่ะมีรายการนี่รายการถ้วยชามนะคะนี่ค่ะ ก็ใครมาก็สามารถทำซื้อมาทำอาหาร ทานกันเองได้เนาะนี่ห้องครัวค่ะ อันนี้เป็นห้องนอน3คนนะคะติดริมทะเลเลยเห็นวิวทะเลข้างนอกไหม นี่เตียงสะอาดสะอ้านสวยงามค่ะเพราะเป็นของโรงพยาบาลนะเขาจะเน้นเรื่องความสะอาดมากๆเลยที่นี่ บ้านหลังนี้ ชื่อเรือนเจริญโชคสวัสดิ์นะคะนี่ค่ะ นี่ นอนสบายค่ะเพราะว่าเคยมานอนแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ค่ะนอกหน้าต่างก็เป็นวิวทะเลเลยนี่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นสีขาวนะสะอาดตาค่ะ แล้วก็พื้นไม้อันนี้เป็นพื้นไม้นะคะขัดเงาสวยงามค่ะเป็นบ้านสไตล์โบราณที่ของข้าราชบริพารตอน ตามเสด็จนะคะนี่ค่ะ พี่กบให้ดู อันนี้คือห้องนอน3คนแยกแต่ถ้าเอาที่นอนเสริมก็เสีย50 บาทนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่ค่ะที่อยู่ใน ห้องโถงใหญ่นะคะที่เป็นห้องทานข้าวแล้ว meeting นี่ค่ะน่ารักไหมนี่มีสระสะอ้านมีอ่างน้ำนี่แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์อันนี้แต่งสไตล์ loft นะคะ ห้องน้ำก็ renovate ใหม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะนี่ค่ะนี่เครื่องทำน้ำอุ่นนี่ กระเบื้องสวยงามเลยนี่พี่กบให้ดู <laughs> รีวิวห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำ เราต้องใช้ อาบน้ำแล้วก็ ทำธุระส่วนตัวเนาะ ห้องน้ำสะอาดหอมก็ เข้าแล้วเราก็สบายใจ <laughs> ถูกสุขลักษณะ อากาศยามกลางวันนะคะ ของที่ บ้านพัก สมเด็จศรีราชา ตรงนี้ริมทะเล ของบ้านพักนะ บรรยากาศเป็นไงมั่ง มีลมด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ดูน้ำสะกอนนี่ น้ำใสมากเลยค่ะ น่าลงไปเดินเนาะแต่ก็ อันตรายเพราะว่าเดี๋ยวหินบาด ถ้าใครจะลงไปเดินตอนช่วงน้ำลดลงหน่อยเนาะก็อาจจะต้องใส่รองเท้า เดินเท้าเปล่าไม่ได้เพราะมีหอยมีหิน นี่ สดชื่นค่ะ มีนกมาเกาะ ตรงโขดหิน ด้วย นี่ค่ะ มีนกบินด้วย น้องมาเกาะอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนั้นสะพาน น้องมาหาปลาแน่ๆเลย แถวนี้จะมีปลานะคะ เพราะเห็นมีคนมาตกปลาด้วย
โอ้มันถ่าย
ไปไม่อยากยืมไม้เผาถ่านเขาไม่ต้องการ ห้องนอนคนจน
เงียบ
มีแดนเซอร์มาด้วยเว้ย
บอกมีแดนเซอร์มาด้วย อ้าวอ้าวเดี๋ยวหล่นนะจิ๊ก หล่นได้หัวแตกด้วยนะหินทั้งนั้นเลย
โอ้จริงด้วยน้ำลงแล้วด้วย
หินทั้งนั้นเลยนะพี่จะบอกให้
ก็หินทั้งนั้นเลยนะ
พี่น้ำลงแล้ว
เขาเคย
ช่วยมาเป็นสีเลือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักคน
พี่พูดเพลงอะไร
ให้พี่ได้พ้นความว้าเหว เหงาวัน
วอนราชนาวี
ห้องนอน
แกไม่เคยร้องเลยนะ
คนจน ได้ลมแต่ฝนคนทุกข์อยู่นานหรือเขาทางที่เอาไม้ลำสร้างบ้าน คิด
คำคนได้
ไปที่อยากเหลือไม้เผาถ่านเขาไม่ต้องการ ห้องนอนคนจน เออ